สวัสดีชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับปราสาทของไอรีนนะครับปราสาทแห่งโฟดีนานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการสู้สำหรับปราสาทของไอรีนเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับทีม low cost นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจ mechanic ของปราสาทอันนี้กันก่อนนะครับหนึ่งก็คือตัวของไอรีนเนี่ยจะมี damage ที่สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี ใหม่ๆ หรือว่าตัวละครไม่ได้เยอะเนี่ยหรือว่าของใส่ยังไม่ค่อยดีมากเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะตายภายใน สามสี่ skill เลยก็ได้ นะครับสองก็คือไอรีนเนี่ยจะเป็นจะต้องใส่ตัวกันช็อตเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่จะบังคับเลยนะครับนั่นก็คือตัวของโคอี นะครับโคอี้เนี่ยบังคับใส่นะเพราะว่าจะเป็นตัวกันช็อต นะครับทุกคนแล้วก็พยายามทำให้ถึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะเพราะนั้นอัดพวกเลือดนะครับอัดพวกบล็อกเข้ามานะครับช่วยได้เยอะสองก็คือไอรีนเนี่ยนะครับมันจะมาพร้อมกับตัวของลุกไอตัวอัศวินถือหอกอะนะครับเนี่ยตัวนี้ซึ่งลุกเนี่ยทุกครั้งที่ออก skill ปาหอกนะครับหรือคือพุ่งเหลนเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้ทีมของไอรีนเนี่ยได้ buff กัน damage ขึ้นมา ซึ่งมันจะตีไม่เข้าครับพอตีไม่เข้าเลือดจริงนะครับมันก็เลยไม่ได้คะแนน นะครับวิธีเดียวที่จะเอา buff นี้ออกได้คือการเร่ง turn เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวละครเร่ง turn สำคัญเช่นกันครับและแน่นอนครับมีโฮครับผมมีเร่ง turn นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ damage เป็นมีโฮอยู่แล้วเล่นมีโฮได้เลยนะครับเพราะว่ามีโฮเนี่ย skill บนนะครับหรือคือเป็น skill ที่เสือมันปาดอะทุกคนมันจะลด turn buff ครับสอง turn นะเพราะนั้นมีโฮเนี่ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว damage นะครับหรือว่าคุณจะใส่เพิ่มไปก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือตัวของเซรานะครับสำหรับคนที่ปั้นมา ต้องเร่งให้เกินสอง turn นะทุกคนประมาณสอง turn ขึ้นไปคือได้หมดนะครับถ้าเร่งหนึ่ง turn ไม่ได้นะเพราะว่า buff ของลุกเนี่ยมันอยู่สอง turn ถ้าเกิดว่าเป็นเซราที่เป็นสี่ดาวอะไม่ได้นะจะไปจะต้องเป็นห้าหรือหกดาวก่อนไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเซราผมเนี่ยเป็นหกดาวอ่ะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัว damage สำหรับคนที่มีลูรี่นะครับถามมาจากคลิปก่อนใช้ลูรี่ได้ไหมใช้ลูรี่ได้ นะครับทุกคนจะใช้ลูรี่ยืนหลังนะครับแล้วก็ใช้มิโฮะมาคอยเร่ง turn ก็ได้เหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าทีมคุณจะยืนไม่อยู่เนี่ยนะครับแนะนำให้ใส่อีวานเข้าไปนะทุกคนเพราะว่าอีวานมันจะพาทีมประคองอยู่ได้นะครับคือผมเคยเล่นแบบไม่ใส่อีวานแล้ว มันก็พอยืนไหวนะครับแต่มันยืนยาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่เป็นเซร่าให้ดูแล้วกันว่ามัน ยากขนาดไหนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำใส่เข้าไปก็คือตัวของบิสกิตนะบิสกิตคือมัน buff บอสได้ดีอ่ะทุกคนอ่ะเพราะว่ามันมีทั้ง buff อัตราจุดอ่อนแล้วก็สร้างความเสียหายแก่บอสเพิ่มขึ้นเนาะส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีบิสกิตก็ตรงนี้ใส่เป็นตัวของราเชลได้นะครับแต่แน่นอนครับด้านนี้เนี่ยมันกันกายภาพนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ราเชลก็ค่อนข้างที่จะตีเบาด้านนี้ต้องบอกว่ามันกันกายภาพกัน skill ห้าเป้านะครับแล้วก็กัน skill หนึ่งเป้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครไหนก็ตามที่มีทั้งกายภาพ skill ห้าเป้า skill หนึ่งเป้าคือมันเบา นะครับประมาณนั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือใส่ลีน่าไปนะครับลีน่าเนี่ยก็คือช่วยประคองทีมอยู่แล้วเนาะเป็นตัว healer ถ้าเกิดว่าใครมียอนทีก็ใส่ยอนทีได้เลยนะเพราะว่ายอนทีมันก็ช่วยตีได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเป็นยังไงเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับ อ่ะเปิดเข้ามาปุ๊บนะผมเดี๋ยวให้ลีน่า buff ก่อน นะครับแล้วก็เราจะให้เซล่าเป็นคนยิง skill นะครับอ๋ออันนี้เราให้เป็นตัวของมิโฮยิงดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีทั้งหมดสอง wave เนาะเดี๋ยวให้เซล่าไปยิง wave สองแล้วกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เซล่ายิงนะครับเราอ่าเราพยายามเก็บ skill เร่ง turn เอาไว้นะเซล่าจะมี skill เร่ง turn เป็น skill บนเหมือนกันนะครับ อืมไม่ค่อยคีเท่าไหร่นะคีคี rate ยังน้อยนะครับยังยังทำไม่ค่อยดีมาก ตรงนี้ก็ใส่ buff ไปก่อน
เข้าชิด หมุน
อ่าแล้วก็ปาดไปเลยก็ได้ครับตรงนี้ คือเดี๋ยวพอเข้าไอรีนน่ะนะครับ คือไอรีนมันจะลำอยู่พักหนึ่งทุกคนกว่ากว่าลุกมันจะออก skill อ่ะ เพราะนั้น skill เซล่าที่เป็นเร่ง turn อ่ะมันน่าจะ cooldown กลับเว้ย เนี่ยแรงนะครับทุกคนอันนี้คือลุกยังไม่ออก skill ใช่ไหมเพราะนั้นคือตัวของมิโฮมันตีได้นะครับ เราก็ไปแปะเวทเบาบางไว้ก่อน เนี่ยแรงนะต้องฮิวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำของสี่ช่องได้ทุกตัวมันจะยืนได้ง่ายกว่านี้เว้ย อันนี้ต้องดูครับว่าลุกจะออก skill หรือเปล่าโอเคลุกลุกออก skill เนาะก็เซล่า skill เร่ง turn กลับมาพอดีนะครับก็ซัดเลยนะ บับเข้าให้นะครับอ่าแค่นี้นะครับเราก็จะตีเข้าเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหเซล่าจะตายว่ะ เนี่ยมันยืนไม่ค่อยอยู่ <laughs> ของมันยังน้อยอยู่เนี่ยแล้วตีเซล่าอีกแล้วทุกคนดูดิ อันนี้คือแบบ ปิดไม่ทันนะเสือมันออกไปซะก่อน ถ้างั้นเราต้องรีบตีเลย เดี๋ยวแม่งลุกออก skill
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
บี้ ก้าวชิด หมุน
ลุกมันจะออกไหมเนี่ย โอเค แต่ยืนยากนะครับเอาแบบตรงๆยืนยืนยากจัด เนี่ยลุกมันออก skill แล้วแต่ skill เรายัง cooldown อยู่ นะครับตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบยืน buff ไปก่อนอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันจะเห็นเลยว่าตีไม่เข้านะครับโอ้โหออก skill ใส่มิวพอดีตายจบแล้วนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีเร่ง turn แล้วมันจะตีไม่เข้า อ่ะมันก็ต้องปล่อยให้ turn มันไหลไปอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณกลัวจะยืนไม่อยู่อ่ะใส่อีวานเข้ามานะครับตรงนี้มันจะทำ damage ได้อีกต่อหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าเป็นของผมเนี่ยจะจบประมาณแสนหก นะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคะแนนที่ดีที่สุดนะครับที่ผมทำได้แล้วกันนะครับนั่นก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบหก นะครับนี่คือคะแนนที่ทำได้สูงสุดณวันนี้แน่นอนว่าวิธีการแก้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันต้องไปทำให้ทีมถึกขึ้นอ่ะเพราะว่าไอรีนมันแรงมากครับ ด่านนี้คือไอรีนแรงจัดๆเลยนะมันไม่ได้ยืนง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราใส่อีวานเข้ามานะครับเราจะสังเกตว่าการเคลียร์ลูกน้องสอง สอง wave แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าถามว่าตัวของมิโฮเคลียร์ได้ไหมมิโฮเคลียร์ได้นะเอางี้ละกันเดี๋ยวผมลองเล่นเป็นเซตของอีวานให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน อ่ะอันนี้คือจะเป็นเซตของอีวานเนาะ skill จองล่วงหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับของอีวาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีวานเนี่ยด้วยความที่มิโฮเป็น damage คนเดียวนะเพราะฉะนั้นมิโฮต้องปล่อย skill ทั้งหมด อืม แนะนำว่าให้ปล่อย skill บนก่อนนะครับเพราะว่า skill บนควรจะ cooldown กลับมาให้ทันนะครับ เนี่ยก็ปล่อยอย่างนี้นะครับ อ่ะพอเข้า turn ที่สองปุ๊บ นะครับปาดเลย อืม อันนี้มันไม่ขี้นะทุกคนโคตรสวย <laughs> ขี้เหล็มยังไม่ร้อยไง
เอาชิด หมุน
อ่ะ buff ไปก่อนนะครับ buff แมวมันเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีได้นะ เพราะนั้นคือใส่ใส่ไปได้นะครับตรงนี้ก็มี skill อะไรคือใช้ใช้ไปนะครับเอาให้มันไวที่สุดเพราะว่ามีโฮเราติด cooldown แล้ว อ่าพยายามอย่าเพิ่งกางโล่อีวานนะหรือไม่ก็ปิดไปก่อนก็ได้ตรงนี้ อืม เดี๋ยวเราจะไปกางโล่ตอนที่ไอรีนลงมานะครับเมื่อกี้คุณก็น่าจะเห็นแล้วว่าตัวของไอรีนอ่ะมันตีค่อนข้างถี่กว่าลุกมันจะออก skill อ่ะนะครับ พักหนึ่งเลยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ อย่างถึกเลยโว้ยเอออ่ะประมาณนี้ นะครับพอเข้าไอรีนมานะครับ เราก็จะกางโล่ทันที อ่ารับ damage ไปก่อน นะครับ แล้วก็ให้มีโฮปาด skill ล่าง อืม อันนี้ผมลืม buff ว่ะจริงๆมันต้อง buff ก่อนนะ อันนี้ก็ปล่อย buff ไปแล้วกัน
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
อ่ะมันปล่อยพุ่งแหลมแล้วใช่ไหมเร่งเธอเลยครับ อืม แล้วก็ buff ต่อ จะตายว่ะ แรงจัด ไม่ฮิวก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ แต่ด้วยความที่กดช้านะมันก็เลยเสียจังหวะไปนะ อ่ะ skill เหลาหูมาละ มับเข้าให้แสนสองนะเออขี้อย่างนี้ดิโอ้ไม่ขี้ตั้งนาน เอาตัวการช็อตแตก
บึ้มไปซะ เฮ้ย
อ่ะประมาณนี้อันนี้คือมันไม่ค่อยขี้นะครับอย่างว่าแหละ crit rate มันประมาณเจ็ด เจ็ดสิบเก้าเองนะครับมันก็เลยไม่ค่อยขี้เท่าไหร่ นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะนี่ก็คือตัวของปราสาทโฟดีน่าเนาะ อย่าลืมว่าลงไปแล้วเนี่ยนะครับขอแค่แต้มเกินแสนได้ก็คุณก็ได้เลอาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อต่อไปก็ค่อยพัฒนาให้มันยืนกันง่ายกว่านี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวกันช็อตหรือว่าตัวของตัวเวทอีกตัวหนึ่งยืนได้ง่ายกว่านี้อย่างเช่นคุณทำของสี่ช่องแล้วเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้ง่ายขึ้นเองเนาะส่วนตัวของมิโฮเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำแบบเอ่อพวกเซตตีบอสได้อย่างเช่นเซตของไฮดราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอีกนะครับ damage มันก็จะสูงขึ้นตามเนาะก็อยู่ที่เราทำของใส่ให้เขานั่นแหละนะครับประมาณนั้น นะครับโอเคนะครับสำหรับปราสาทของฟูริน่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ปราสาทต่อไปนะครับจำไม่ได้ว่าปราสาทอะไรเดี๋ยวก็เจอกันปราสาทนั้นต่อนะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรสำหรับ เจ็ด เค Rebirth นะครับบอกกันได้นะผมคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน